สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด นะครับ ก่อนหนึ่งต้องขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมติดตามกันต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องของ Geographic Risk นะครับ Tension อยู่ที่อิสราเอลกับอิหร่านนะครับ ที่เป็นสงครามใหญ่ในตะวันออกกลาง ซึ่งอิสราเอลถล่มกันมาเป็นวันที่ เจ็ด นะครับ ก็ยังสร้างปัญหา ปฏิกรณ์ปรมาณูของอิหร่านไม่ได้ เพราะอยู่ลึกลงไปถึง หนึ่งร้อย เมตรนั้นยากมากครับ สิ่งที่ถล่มได้ตอนนี้แค่แค่สามสิบ เมตร ซึ่งยังไงไม่มีสร้างความเสียหาย แต่โดยองค์รวมยังองค์ประกอบของกันแร่ที่เก็บอยู่ที่จะเกิดกัมมันตภาพรังสีนั้น ก็ยังไม่เกิดอย่างที่ ไอ เอ อี เอ บอกไว้นะครับ แต่โดยภาพรวมมันก็อันตรายนะครับ ภูมิศาสตร์แถบนั้นทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศแล้วนะครับ รวมกันเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น สามสิบ และแม้แต่จีนกับรัสเซียก็เสนอเป็นตัวกลางให้กับโดนัลด์ทรัมป์กับอิหร่าน อยู่ที่การตัดสินใจแล้วครับ เมื่ออนุมัติให้แผนโจมตีร่วมกับอิสราเอลได้ อะไรมันจะเกิดขึ้น อิหร่านก็งัดจรวดใหม่ๆที่สร้างมาสามารถยิงไกลได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ไมล์เนี่ยนะครับ กิโลเมตรแน่นอนครับ มันกระเทือนกับอิสราเอลก็เสียหายเยอะพอสมควร ถึงแม้นี่โดยภาพรวมว่าอิหร่านตายไปแล้ว หกร้อย ขณะที่อิสราเอลแค่ สามสี่สิบ คนเท่านั้นเอง แต่บาดเจ็บกันเป็นร้อยเป็นพันในอนาคต นี่คือสิ่งที่อเมริกาต้องการอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือครับ เมื่อประกาศตัวจะเป็น peacemaker ในการสงบศึก แม้แต่อิสราเอลกับกาตาร์ฮามาสยังทำไม่จบ ยังมาเจออิหร่านอีก แล้วก็ในเรื่องของยูเครนกับรัสเซียก็ไม่สามารถทำได้นะครับ รัสเซียก็ถล่มยูเครนเต็มที่ทุกๆกี่ชั่วโมงทำให้นาโต้ อี ยู ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ ถดถอยไม่ได้แล้วครับ ต้อง support เพราะไม่นั้นจะเป็นภัยต่อไปในอนาคต นี่คือภาพผนวกของ Geographic Risk หรอครับ ตัดสินใจทรัมป์ถึงบอกและกระทรวงโฆษกได้ออกมาบอกเราให้ทำเนียบขาวให้เวลาสองอาทิตย์กับ อิหร่านนั้นจะตัดสินใจที่จะยกเลิกโครงการนิวเคลียร์แล้วมาดีลกัน เห็นไหมนะครับ นี่เริ่มจะเจอผู้แข็งกร้าวต่อกรได้เหมือนกับจีนแล้วครับ ในเรื่องของ reciprocal tariff เมื่อจีนมี ของ สินแร่ rare earth เจ็ดแปด ชนิดไม่ส่งออก ก็กระเทือนกับเศรษฐกิจของอเมริกาทันที ซึ่งทรัมป์ต้อง call รัฐที่ปรึกษาทุกคนต้องติดต่อกับจีนสีจิ้นผิงให้มาเจรจากันถึงได้มีสงบศึกไป postpone ไปถึง สิบ สิงหานะครับ ขณะที่ อี ยู ทั้งหมด เก้า กันกรกฎาในเดือนหน้านี้เองนะครับ อีกแค่ สาม อาทิตย์ไม่เกินนี้ อะไรมันจะเกิดขึ้น Reciprocal Tariff แม้แต่ของประเทศไทยที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน นี่คือภาพของ Macro Outlook กลับมาดูให้ดีครับ ผลกระทบ ทางตรงอยู่แล้วในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ Tariff และ Reciprocal Tariff กระทบเศรษฐกิจโลกที่จะทำให้ชะงักงานและถดถอย Recession เกิดขึ้นได้แน่ ทุกๆคน forecast แล้วทำให้เศรษฐกิจถดถอยลงไป ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั่วโลก นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ของอเมริกาเองการลดดอกเบี้ยไม่เกิดขึ้น และการจะมีลด ภายใน หก เดือนหลังนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือไม่ในสิ่งที่คาดหวังว่าเฟดน่าจะลดในเดือน September มันจะเป็นไปได้หรือไม่ ฉะนั้นการเก็งกำไรก็เป็นต่อไม่แปลกใจหรอกครับ macro น้ำมันถึงได้จัมขึ้น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อีก เมื่อตัดสินใจแผนที่จะโจมตีอิหร่านร่วมกับอิสราเอลนั้น การเก็งกำไรในเรื่องของน้ำมันก็จัมขึ้นต่อเป็นอาทิตย์ที่สองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ถึง เจ็ดสิบแปด เหรียญเข้าไปแล้ว คงจะใกล้เข้าไปถึง แปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล กระทบเงินเฟ้อแน่นอน และมีผลทำให้ความเชื่อมั่นยิ่งถดถอยนะครับ ทำให้ดอลลาร์อ่อนแอ และพันธบัตร ยิ่งจัมขึ้น สามสิบ ปีไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่ เหมือนที่ญี่ปุ่นเองก็มีปัญหาเรื่อง inflation นะครับ ทำให้ บี โอ เจ หรือแม้แต่ Central Bank ทั่วโลกก็เฝ้ามองดูอยู่ ผลกระทบของภาวะเงินเฟ้อยังมา การลดดอกเบี้ยนั้นจะช่วยได้แค่ไหน นี่คือภาพของ Macro Outlook ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นการ diversify ปรับฐานปรับพอร์ตปรับมุมมองของอเมริกานั้นยังเป็นผู้ซื้อยังมีอยู่โดยรายย่อยนะครับ เพราะเขาได้เคลมภาษีจาก หนึ่งหมื่น เป็น สี่หมื่น ที่ทำออกนโยบายไว้แล้วจะผ่านสภาทั้งหมดจะ ตัดลดงบประมาณสูงเพิ่มยิ่งขึ้นถึง สองจุดห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งขณะนี้ต้องจ่าย ดอกเบี้ยนั้นทุกๆปี หนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์ในการขาดดุลงบประมาณนะครับ นี่คือสร้างปัญหา ฉะนั้นทรัมป์จึงต้องหาเงินจากการเก็บภาษี tariff และ reciprocal tariff นี่เอง ฉะนั้นขณะเดียวกันและยังจะมาเจอสงครามอีกที่ฝ่ายสนับสนุนให้กับอิสราเอลโจมตีไปทั่วที่จะเป็นคลองในตะวันออกกลางนั้น ก็ก่อปัญหาขึ้นแล้วครับ ในเมื่ออิหร่านนั้นแข็งแกร่งแข็งกร้าวกว่าที่คิด นี่คือภาพผนวกทั้งหมดนะครับ ภูมิศาสตร์ของทั่วโลก การ asset allocation จะเริ่มต้นและตัดสินใจกันดีแน่นอนครับ ด้วย weak dollar bond ขาดความเชื่อมั่น จะถูกขายเฉพาะ สูงสุดนะครับ คืออังกฤษ ห้า กว่านะครับ ขณะที่อเมริกาทดสอบอยู่ที่ สี่จุดเก้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ของเยนก็เช่นเดียวกันนะ อยู่ที่ สาม ก็เป็นอันตรายสำหรับ สาม ประเทศนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนครับ อเมริกาจะเกิด default เกิดขึ้นหรือไม่ และจะมี liberalize ในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เหมือนปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หรือไม่ ที่ลดค่าเงินดอลลาร์นะครับ นี่คือภาพที่ทุกคนกำลังหวั่นวิตกอยู่ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ จะเห็น asset allocation ขายดอลขายบอนด์เข้าสู่ safe haven คือทองคำ แต่ทองคำก็จุดทดสอบ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย เหรียญแน่นอน เพราะอย่าลืมว่าความขึ้นมันแรงมาก แล้วก็ทุกคนก็ take profit โดย hedging fund แล้วจะเก็งกำไรในทั้ง Bitcoin ก็ดี หรือใน equity กลับไป overweight ในกลุ่ม China ครับ China ก็คือกลุ่มที่ถูก take overweight มากที่สุด ก็คือ consumption consumer และ financial banking เพราะ Bank of พี บี โอ ซี เอาหยวนเป็น digital currency เป็นฐานในการทุนสำรองละ โอกาสเป็นไปได้มากเลยครับ และเงินจะไหลบ่ามาแถบนี้ รวมทั้งใน Southeast Asia และประเทศไทยจะได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่การเมืองในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ฮุนเซนปล่อยคลิปออกมา ความเชื่อมั่นของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็หมดหายไปแล้วครับ จะแก้ปัญหาอย่างไรภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์ น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะรู้แล้วครับ จะลาออกหรือจะยุบสภาจะอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่กลัวว่ายุบสภาก็กลัวว่าพรรคประชาชนจะคะแนนเสียงมา มันอยู่ที่พรรคการเมืองและอยู่ที่บ้านใหญ่ทั้งนั้นแหละครับที่รวมตัวกันได้ การเลือกตั้งจะไม่เหมือนปีที่ผ่านมาในปี หกหก แน่นอน ผมติดตามและวิเคราะห์น่าจะเช่นเดียวกัน ไม่ง่ายๆหรอกครับ การตัดสินใจก็อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ ในการตัดสินใจคนที่ได้ที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทยเขาออกตัวไปก่อนแล้ว นี่คือภาพมอนิเตอร์ เพราะมันสร้างความเสียหายขาดความเชื่อมั่น ทั้ง ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น บี ซี อัลจาซีราทุกคนเอาเผยแพร่ไปหมดแล้วนะครับ คลิปเสียงอันนี้ ทำให้ประเทศไทยนั้นกับ ฮุนเซนคือเขมรนั้นไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและขาดความมั่นใจเชื่อมั่นอีกต่อไป เรามาดูเรื่องของ asset allocation ให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะกองทุนนั้นยังเป็นขายแน่ แอล ที เอฟ เพราะทุกคนไม่เชื่อมั่น จะหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด เรียบร้อยมาแล้ว แล้วลงมาทดสอบที่ หนึ่งพันห้าสิบ จุดกับ พัน จุดนั้นจะลงไปลึกแค่ไหน มันอยู่ที่ confidence ความเชื่อมั่น แต่ทุกอย่างมัน based on ที่อะไรครับ การเมือง และเรื่องของตะวันออกกลาง สงครามอิหร่านกับอิสราเอลเท่านั้นเอง ก็เป็นจังหวะนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะปรับฐานเก็บเข้าพอร์ตโดยเฉพาะกลุ่ม banking เพราะดอกเบี้ยจะลงไม่ต่ำกว่าอีก ห้าสิบ basis point ยังไงไม่มีประโยชน์ ต้องเอาเงินมาซื้อ dividend หุ้นปันผล และหุ้นที่เติบโตแกร่งก็คืออะไรครับ กลุ่มอุตสาหกรรมที่แกร่งก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี Supply Chain เอ ไอ Chip แล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้า Green Energy แล้วก็กลุ่มของ Healthcare Management ก็คือโรงพยาบาล บี เอส กับ บี ดี เอ็ม เอส ที่ถูกขายลงกองทุนก็ที หรือโดยกองทุนต่างประเทศที่ short ลงมาเก็งกำไรในค่าเงินก็ดี ก็เป็นจังหวะ เก็บครั้งสุดท้ายแล้วครับ เพราะยังไงซะ ผมเชื่อว่าภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ขึ้นสู่ไตรมาสที่ สาม แล้ว ทุกอย่างจะคลี่คลายในสิ่งที่ดีขึ้น เพราะไม่มีใครอยากแม้แต่ทรัมป์นะครับ อยากจะเป็นวีรบุรุษ ในการที่จะความสงบสุข และจะได้รับโนเบลนั้น เขาต้องตัดสินใจเองแล้วครับ ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนเดียว เพราะอำนาจนั้นให้อยู่แล้ว แต่สภาสูงสภาล่างก็ต้องตัดสินใจเอง อเมริกาจะโดดเข้ากองไฟในการก่อสงครามและจรวดของอิหร่านสามารถยิงถึงอเมริกาได้แน่นอนในสิ่งที่ทุกคนต้องคิด นี่คือภาพรวมของ Geographic และ Macro ทั้งหมดฉะนั้น portfolio ตัดสินใจการลงทุนให้ดีในสิ่งที่ผมพูดแล้วทั้งหมด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ